อุ้ย ดอกนี้งามแฮงจ้าพี่น้อง จูมงามๆจ้าพี่น้อง จุ่มนี่สามดอกงามๆจ้า
บ่ผิดหวังเนาะ
แม่นจ้า ลุ้นกันเบิ่งว่าสิน้อยสิหลายบ่เนาะ นางเอกจ้าพี่น้อง นางเอก ผึ้งข้าวสีชมพูจ้า นางเอกเด้อจ้าพี่น้อง นางเอกอีกแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 จ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิได้เก็บเห็ดหยังแหน่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
สิหมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับ ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากมื้อวานเฮาก็หมานแต่เช้าเนาะแม่ปามีเนาะ จ้า ลุ้นเบิ่งครับ มื้อนี้สิหมานบ่ครับ
กอแดงจ้า จูมหนึ่งจ้า อีกจูมจ้า
อีกดอกครับ
งามๆจ้า กอแดงจ้า อีกดอกจ้า งามๆจ้า
ข้างกันเนาะ
จ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า รุ่นเดียวกันจ้าพี่น้อง ข้างกัน อุ้ย ดอกนี้งามแฮงจ้าพี่น้อง มีแนวแทะเลยจ้า อีกดอกจ้า อุ้ย ดอกนี้มาทุกวันเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
มื้อวานเพิ่นก็สิจูมติละจ้าพี่น้อง กำลังบานจ้า มีแต่กอแดงเด้อจ้า จูมงามๆจ้าพี่น้อง ลุ้นนำกันอีกจ้า อีกจูมจ้า ดอกหนึ่งจ้า มีแต่กอแดงเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
พ้อเห็ดผึ้งขาลายจ้า สองดอกสวยๆจ้า อีกดอกจ้า อีกดอกน้อยเพิ่นพ่อปามี กอแดงจ้า ดอกงามๆจ้า พุ่มเดียวกันเด้อจ้าพี่น้อง แต่คนละสีจ้ะ แดงหลังซ้ำนี่เก็บมาเลยเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
แม่ปามีแยกกันไปจ้ะ เห็ดกอสองดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้า อยู่ในเหง้าเตยเด้อจ้าพี่น้อง อุ้ย อ่อนซ้อนขาแฮงจ้ะ กอแดงจ้า ขาอยู่ลึกจ้ะดอกนี้ ขาลายเลือดจ้า สองดอกจ้า สามกับดอกหน่อยเพิ่นนั่นนี่
แม่นครับ
รุ่นเดียวกันจ้า
นี่อีกเนาะ
จ้าโฮมเดียวกัน ดอกนี้เป็นจังไดแฝดหรือดอกเดียวอุ้ยแฝดจ้า ลุ้นนำกันอีกจ้า ผึ่งขาเตี้ยจ้าหรือว่าผึ่งขมิ้นเนาะ ขอแดงอีกจ้า โฮมนี่สีบ่เข้มจ้า แดงหลังซ้ำจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ดอกนี้บานเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ผึ่งขาเตี้ยหรือว่าผึ่งขมิ้นจ้า แดงซ้ำจ้า ผึ่งขาลายจ้า อุ้ยแม่งกินขา ขาลายเลือดจ้า จุ่มงามๆจ้ะ อีกจุ่มจ้า แม่ปามีย่างกายไปเลยเด้อจ้ะพ่อปามีเห็น
เอาผมเห็ดกอเนาะ
จ้า
ดอกน้อยครับ
แดงหลังซ้ำจ้า
มาเห็ดผึ่งข้ามยังมีอยู่
ยังหลงเหลืออยู่เนาะ ดอกลาเพิ่นจ้ะพี่น้องผึ่งข้ามแกงแซ่บเด้อจ้ะ
พูนอีกบ่
จ้าพี่อีกดอกหนึง ดอกหนึงจ้าสงสัยจะเป็นโฮมเกิดหลาเนาะ
แม่นครับ อยู่นี่อีกเนาะ
จ้า โอ้ย ยังแข็งอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า
มันแกงได้อีกแล้วเนาะพูนพูนพูนดอกหนึงพูน
โอ้ยดอกนี้ <laughs> เปลี่ยนสีบัดนี้เปลี่ยนสีผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า เก็บเลยจ้า
ขาวดินเลยเนาะเพิ่นนี่เนาะ
จ้า
นี่อีกดอกหนึงครับ แกงแสบคือกันเนาะเพิ่นนี่เนาะ
แมน
ประเภทเพิงเขานี่แสบเบิดครับ
จ้า โอ้ยเสียดายแฮงได้เท่านั้น
หมุนขวางขวางเห็นหยังล่ะ
เปลี่ยนสีอีกแล้วจ้าพี่น้อง
เปลี่ยนอีกแล้วเนาะ
จ้าวันนี้
เพิงดำครับเพิ่นว่า
จุ่มนี่สามดอกงามๆจ้า ผึ่งดำเด้อจ้ะ เอ้า มาแต่ไสละดอกนี่ไสละขา
ขาเสียเนาะ
ขาเสีย
นี่อีกครับ
ใจเดียวกันเลยเนาะ
แม่นครับ
แนมบ่คักบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง
ขาเพิ่นนี่ตั้นตลอดเนาะ
ตันแต่ว่าหากถืกแทะของแซ่บ
เห็นแต่หัวเพิ่นดำๆเนาะ
แม่นจ้า
โอ้เกือบบ่ยัง
แทะเป็นแทะเลยจ้ะพี่น้องสองดอกจ้า
ใครแน่ก็ดอกวังหันเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกวังหันถึกแท้ครับ
ผึ้งข้ามจ้า เกิดนำกันจ้ะกับผึ้งดำ เอาเก็บผึ้งข้ามแล้วก็เก็บผึ้งดำจ้ะพี่น้องข้างกันจ้ะเอาไว้บ่ได้ที่เพิ่นติดกันเนาะ
แม่นครับ อีกดอกครับ
อิหยังล่ะของ ผึ้งเขาดงจ้ะพี่น้อง
กับบ่ยังเนาะ
เกือบบ่ยัง
เข้ามาส่องเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง
พอแล้ว
บ่ผิดหวังเนาะ
แม่นจ้าลุ้นกันเบิ่งว่าสิน้อยสิหลายบ่เนาะ
แม่นครับ พูดอีกบ่
จ้า จูมงามๆจ้าจูมน้อยยังมีอยู่จ้า มีหยังบาดนี่
ถึกแท้
ผึ้งดำเด้อจ้า
สีบ่คือหมู่เนาะ
แม่นจ้า
คนละห่มครับ
มาเปลี่ยนสีอีกแล้วพี่น้อง ก่อแดงจ้าฮะมื้อนี้เก็บเห็ดหลากหลายสีเนาะพ่อบ่มีเนาะ
แม่นครับ
หน้าหวานจ้า
ขาลายครับ
ดอกงามๆจ้าอู้เสียงหาคาดังโปะ
ก่อแดงครับ
เห็นแต่หัวเนาะ
แม่นครับ อีกดอกครับ
กำลังเกิดบ่ห่ม
เห็ดผึ้งข้ามแม่ปะมิ ตรวจสอบเบิ่ง
ได้บ่
ได้บ่
โอ้ยได้แล้วอยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้า ตบโซ่เลยจ้าพี่น้อง บุ้ยขึ้นกระตาเลย <laughs> แดงหน่อยจ้า
เดินดินทรายเนาะ
แม่นจ้ะ ขาลายเลือดจ้า ขาลายเลือดจ้า
คือพุ่นบ่
จ้า ก่อแดงจ้า โอ้ยขาขาขา ขาลายเลือดจ้า นางเอกจ้าพี่น้องนางเอก ผึ้งเขาสีชมพูจ้านางเอกเด้อจ้าพี่น้องอุ้ยมื้อนี้
แม่ป้ามีมักครับ แกงแสบครับเพิ่นว่า
แกงแซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง
ก็มักไผมักมันแหละเนาะ
แม่นจ้า ขาลายเลือดจ้าสองดอกจ้ะ ขาลายเลือดจ้า อีกดอกจ้า โฮมตะโลโคกจ้ะพี่น้อง สำคัญเด้โฮมตะโลโคกนี่
เป็นขาบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้า
ดอกใหญ่อยู่ครับ
ดอกนึงจ้า
นะมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้า แกงได้คือเก่าแข็งอยู่ แข็งดีอยู่ ถึกแม่งแทะเหลืองแข็งแข็งดีจ้ะ ขาลายเลือดจ้า ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ จะเลยจะมาออกอยู่ไกลแท้ บ่เคยเก็บได้ในนี้เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นย้ายมาจากคนละฝั่งโพนเด้อจ้ะ ย้ายไปเรื่อยๆเฮ็ดก็เดิน อีกสองดอกนี่เป็นจังไดโอ้ย เป็นเชื้อต่อไป โอ้ยดอกนี้ได้อยู่ ผึ้งเขาสีชมพูจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้าอุ้ยงามคักงามแน่ งามแท้งามว่า ขาลายเลือดจ้า อีกสองดอกจ้า ขาลายมื้อนี้ส่วนมากสิมีแต่ดอก ใหญ่เนาะ
แม่นครับเพราะเฮามาบ่ฮอดเด้เมื่อวานเนาะ
จ้า ขาลายเลือดอีกจ้าสองดอกเด้อพ่อปอมี่
ใช่ละ
พี่พี่
โอ้โห ถึกแทะแน่เนาะ
ของแสบ อีกดอกจ้า
เห็ดก็คือสิเริ่มหายากแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่าบ่ค่อยเห็นดอกน้อยครับ
มีแต่ดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
นางเอกอีกแล้วจ้าพี่น้องผึ้งเขาสีชมพู งามๆจ้า
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับ ก็เบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีเลยครับ ครับผมยิ้มเปื่อยๆครับมื้อนี้
ผลงานมื้อนี้ก็ได้สองตาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมใส่สองตาเลยครับมื้อนี้
จ้าพกมาทุกมื้อหักเอาไว้โลตาหนึ่งเนาะ
แม่นครับ ครับผมผลงานเฮามื้อนี้
ตานี่ก็สิเป็นเฮ็ดเผิงข้ามเนาะพ่อปามีอยู่ข้างล่างยังมีอยู่เด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดเผิงข้ามแต่ว่าก็ห่างเนาะ
ครับเป็นดอกใหญ่ๆเนาะ
เป็นดอกสุดเพิ่นแล้วล่ะจ้าพี่น้อง
กับเห็ดกอครับ
แล้วก็ได้เฮ็ดกอเฮ็ดแดงหนาจ้าพี่น้องอยู่ตานี่แล้วก็เฮ็ดเผิงสีชมพูเนาะ
ครับผม
เฮ็ดนางเอกก็ได้สี่ดอกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
กอแดงเฮาก็ยังคงเดิมคือเก่าจ้าพี่น้องหมานคือเก่าจ้ากอแดง
มาตานี้ก็สิเป็นเห็ดผึ่งขาลายเนาะ
แม่นจ้าเฮ็ดเผิงคาลายแล้วก็เฮ็ดเผิงดำเนาะ
ครับผม
เผิงดำนี่สิมีแต่จูมจ้าพี่น้องเผิงคาลายนี่ก็สิบานหลายแล้วจ้าจูมก็บ่หลายเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับจูมเห็นบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ก็ถือว่า
ผลงานเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับ
จ้า
ครับผม เข้าหาทีแรกกะพกตาหนึ่งเนาะแม่ปามี
จ้า
หล่นพูนๆครับ เลยจัดเรียงใหม่ครับ
เพราะว่าเห็ดผึ้งขาลายสุดท้ายเพิ่นหมู่มีแต่บานๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็แข็งอยู่เด้อจ้าพี่น้อง บานกินได้จ้า
เลยออกมาลดมาเอาไปใส่เนาะ
แม่นจ้า
ก็ถือโอกาสจัดเรียงกะต่าเลยครับ แยกชนิดเห็ดเนาะ
จ้า
ครับผม ถือว่าหมานครับมื้อนี้
หมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานคือเก่าจ้า กว่าเก่าบ่จักพี่น้อง สองตา
ครับผม
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ลุ้นกันมื้อต่อมื้อเด้อจ้าพี่น้อง ว่าสิได้เก็บเห็ดหยังแหน่ ว่าสิหาอยู่หากินแบบใดเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ แต่ละมื้อก็หมานบ่คือกันเนาะ
จ้า
เห็ดก็แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ชนิดของเห็ดที่เกิดเนาะ
แม่นครับผม
ขาดการบ่ได้จ้าพี่น้อง ลุ้นกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เห็ดกอก็ยังงามๆเนาะ
จ้า